ามพี่
ของพ่อการใช่เพิ่นให้สองตัว
เฮ้ย เดี๋ยวจะมีไซส์ใหญ่ให้อยู่ ไซส์เล็ก
<laughs> รอบนี้ใครได้แท้
มา300
นี่พ่อ
กับ400
พ่อการชัยใจดีที่สุดเลย ขอให้โชคดีเด้อ
มันมีไซส์ใหญ่เออไปให้พ่อสองตัว
เอาไปให้พ่อสองตัวให้พ่อแหลมเนาะ
แอน
จ้า
มาเอานะครับมาเอานะครับ ห้ามเอาไปเผื่อกันครับคนละสองตัว
คนละสองตัวจ้าคนละสองตัว
เอิดมาเด้อฟังนั่นเอิดมาเด้อมาเอาคอนวอยนะมาเอา
มาเอาเสือค่ะ มาเอาเสือ
ค่อยไปเปลี่ยนเอาไปก่อน เอาไปก่อนเขาไปเปลี่ยนที่รถ
สีเหลืองสดใสเนาะพ่อยุทธพ่อยุทธค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลงในกลุ่ม มันไว้ ไป
อุ้ยสีเหลืองงามเนี่ย
เอานะครับเพราะว่า มัน free size มันตัวใหญ่อยู่
ใส่ให้จักบาทนะใส่ให้จักบาทเนี่ย
ใส่ให้เบิ่งแน่พ่อได้ถ่ายรูป
ใส่
ทับสามทับสี่นะ
เออใส่ถ่ายรูปให้แน่พ่อได้เหลืองอารามมาวัดป่าเด้มื้อนี้
ครับผมเอาไปเลย
สาธุสาธุเด้อ
มี2XL อยู่นะเออใส่ได้อยู่มั้ง
เปิดน้ำเนาะ
โซเฟอร์มาเอาเลย เพราะว่าถ้าเก็บแล้วไม่ให้นะ เก็บขึ้นรถแล้วก็โอ้ยสวย
เออสวยสวย
โอ้ยใส่ทิศทางไม่ห่า
กำหนาไปไป
สวยสวยเอาใส่ใส่ใส่
แม่ครัวแม่ครัว
แม่ครัวไปสองตัว
แม่ครัวก็ให้นะคะ พ่อกันชัยใจดีนะลูกมาเอาเด้อ
มันไม่มีไซส์เอาไปเลยใส่
อ่านสาวหน่อยเต็มตัวเด้อบาท
มันมี 2XL อยู่
โชคดีโชคดี เออ
มา
เออสวยสวยสวยค่ะ บ๊ายบายแน่บ๊ายบายสิขึ้นเวทีแล้ว สุดยอดเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้คอนวอย บาดนี้คุรีเดี๋ยวจักพักสิให้เพิ่นไปยกเอาบักซีดา
แมนเอาไปเลยใส่ได้ไม่ต้องเลือก
ใส่ได้เพราะว่า free size ค่ะเพิ่นว่า
โอ้ใส่ละพุ่นใส่ละพุ่น
เหลืองอารามแล้วพุ่น
งามเลย
นะคะ นี่ก็เป็นเสือ
ใส่ให้แน่ใส่ให้แน่ใส่ให้แน่
ใส่ช่อให้แน่เพราะได้ถ่ายรู
ใส่โซ่ให้แน่
ป แขนยาวๆน่ะสิได้บ่แลเนาะเนาะพ่อเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่คนใจดีถือไม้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 ค่ะ
เนาะ
หล่อมากเลยเว้ยราศีจับเมื่อคืนได้แสนกว่า
มามาแม่มาแม่
มาเอาเด้อมาเอาเด้อ
ลงไปยังลงไปยังในกลุ่มยัง
อืม
มาเอาเด้อมาเอาเด้อ
แจ้งไปในกลุ่ม
ปาดไปยังวัดประเทศเถอะวะ
จังสี่จังได้ใจ
ยอด
นี่สุดยอดเลย
งามได้หล่ะงาม
งามสีเหลือง
ขับรถเขาบ่ใส่มั้งเขาเสือมันกระจอกเข้ามาไปสองตัวครับคนละสองตัวนะครับห้ามเอาไปเผื่อกันนะครับ ไม่ต้องเลือกไซส์ใส่ได้อยู่แล้ว
free size free size
แมน free size free size เอาไป
แล้วเราคอนตูมมาเอาเรา
คอตูมมาแม่คอตูมคอตูมมาเอาแม่คอตูม
หลงหลงบอกทีมคอนตูมมาเนี่ย
มาเอา
เลนเลนเลน
ลงหลังว่านั่นเราสูตรมันเหลือก่อน
มันเหลือก่อน
ให้มันเหลือก่อน
ให้เหลือคอนวอยก่อนยังค่อยเว้าเนาะ
สองตัวให้มาเอาเอง
สองตัวสองตัว
สองตัว
หยิบไปเลยไม่ต้องเลือก
เท่ปะ พีเอสดีใส่ทีนี้ มานี่มานี่ให้เรา
พอหยุดกับใส่ที่ล่ะ
ใส่สองตัว ใส่ให้เบิ่งแน่
ใส่ให้เนี่ย
ใส่ให้พ่อให้ใส่ให้พ่อกันใช่ละเบิงแน่เพราะเรามีความสุข เออ
เอาไป
เอาไปบ่สบายบ่กินยา
ร้านเกี่ยวเข่ามามืออื่นครับ
โอ้
ฟรีไซส์
ของ free size ทุกตัวค่ะ free size ทุก ดูดู <laughs> เดี๋ยว
เอาไปสองตัวพ่อโมที่บ่ได้ใส่บักภาค
นี่นี่แม่นบ่ล่ะนี่ พี่น้อง
ใส่ให้แน่แบกใส่ใส่เลยใส่เลย ต่อไปจะสี่ตัวให้จริงทั้งสองตัว
ให้แม่ติงนำ เอาเร็ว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  ตัวใหญ่ต้องไปเอากระเพาะกันใช่พุ่นเด้ออยู่รถเพิ่นใหญ่กว่านี้พี่ใส่พุ่นใหญ่
เอ้ย
ไปตัดเอาเห็นบักบักอันนี้
เอาไปมา
ให้เฉพาะทีมงานครับผม
คนบ่แม่นทีมงานบ่ต้องเอาของเพิ่น
มันคือตื่นมาเอา เอาใส่ให้เบิ่งแน่
ว่าใส่ดอก
โอ้ยเขาบอกท่านมาแม่แรกๆใส่ให้เบิ่งแน่ใส่ใส่
ทุ่มพุ่นละ ให้ลูกพักผ่อนอยู่ย่าย
ใส่
ว่าโจก
มาแม่แม่
ทำหมดละเนาะ ว่าสิไปปูใส่
ดีใจนำทุกคนนะคะ วันนี้พ่อกรรชัยสนับสนุนเสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คนละสองตัวแขนยาว ผู้ใดบ้านใดมาเอาใส่เลยค่ะ ใส่โชว์แน่สิได้ถ่ายรูปสิได้เข้าคลิป เออสิได้เข้าคลิปเนาะค่ะ สิได้เข้าคลิปเข้าคลิป เออ มาน้อย เงาะ เงาะ
อยากจะเอาไปเปลี่ยน
สวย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 ค่ะ สวย ใส่เลยใส่เลยซ้อนสองสั้นสามสั้นบุญละ
ท่านได้แล้ว ติดได้แล้ว
เราจำได้หมดเนาะ100 กว่าคนพุ่นเรายังจำได้เราเก่งแฮงพี่น้องเอ้ย พ่อกรรชัยนะคะ ท่านเป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็เมตตานะคะ กับทุกคน หัวใจผู้บริหารคนหนึ่งนะคะนี่ยอมรับเลย นะคะ พี่น้องเห็นพ่อกรรชัยหม่องใดอย่าลืมไปเบิ่งคลิปให้พ่อกรรชัยอย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เด้อ ให้เราได้มาไล่เพราะเราได้ตัดเสือมาให้ลูกน้องเราหลายๆแม่นบ่คะเอออย่าข้ามโฆษณาเล่าเบิ่งคลิปให้เราให้เราได้หลายๆ ยิ่งให้ยิ่งได้โบราณเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ เบิ่งที่ล่ะอู้สุดยอดเลยพี่น้อง น้องเงาะ น้องเงาะถ่ายได้จักคลิปแล้วลูก น้องเงาะถ่ายได้จักคลิปแล้ว
ถ่ายลงช่องใหญ่ครับ
นั่นล่ะแม่เข้าใจอยู่แม่ว่า
เดี๋ยวคลิปเลยครับ
เดี๋ยวจะให้ไอ้นายไปยกบักซีดามาให้คอนวอยแม่ซื้อบักซีดามาจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องอุ้งอิงให้แดนเซอร์อีกถุงหนึงซื้อมาสองถุงจ้ะ นั่นล่ะ แบ่งกัน ซื้อของสมของแซวมาให้อยู่เด้อมักอันใดมักบ่กินเป็นบ่
ได้ครับผม
กินอัน เนี่ยเนาะสิว่าบ่ออกเบิ่ง มันมีประโยชน์นะมันมีวิตามินซีหลายหลาย เออ นั่นพ่อยุทธใส่งามเลย พ่อยุทธใส่สวยมาก
มาใส่เบิ่งได้เงาะ
พ่อยุทธใส่สวยเลยค่ะ
เอาแม่เอาแม่
นั่นพ่อให้แล้วขอบคุณพ่อเด้อ
โตเบน
ให้เบนด้วย บ่ให้ยาวบ่ <laughs> บ่ให้บ่ยาวบ่
เบน
เอาให้พี่เบน เอาใส่ถุงไปเลยลูกเอาใส่ถุงไปเลยถุงพลาสติกนั่นแหละ
มีแค่นี้แหละ ขออยากใส่เลยก็ได้ว่า
ใส่เลยใส่ทับไปเลยลูกใส่ทับไปเลยเออ น่ะใส่เลยมันงามตัวสีเหลืองสดใสดี มื้อนี้วันจันทร์พร้อม เออนี่ คนมีกระแสใส่
ใส่เราไปแบกเล็กบัตร
แมนเฮ็ดได้ทุกอย่าง
ต้องใส่แบกเล็ก ต้องใส่แบกเล็ก
เทียบ
แมน
คุณเหลืองอารามหรอคุณ
ให้ก็ดอกคูณเนาะ เอามือถือเจ้าของโปงไว้เด้อนี่เอาแบกเล็กทำท่าแบกเล็กเออ
มาแม่ขอตูบจักคน บ่เอาดอกมันนั่งเฉยเฉยเบ้ยอยู่
มาแม่
บ่อยากได้ นะทำท่าแบกที่ล่ะสิทายให้โอ้ยเก่งแห้งเก่งแห้ง เอาล่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อขอบคุณสำหรับการชมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องทีวี JO1 นะคะลูกศิษย์พ่อบอสโจค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาให้กำลังใจค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนักดนตรีได้มั้ย